ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สดชื่นมากๆเลยมีความสุข หมอก็มีนะพ่อ พ่อหมอก็มีนะพ่อ
บ่แม่นคางดำนำบ่
อาคางดำเลยเหรอ
ไอ้ชอน
เพิ่นก็ดีใจเนาะ เอามาให้เขา ได้ยินเสียงฝีเท้ามานี่มาละ
เกลือก็ขี้กลัว
ดูเขาเล่นในวงบ่อ เห็นแบบนี้แล้วก็มีความสุขเนาะ นั่น มาให้เห็นก็ไม่มา เห็นแล้วเราก็สดชื่น มาหา มาหา นี่เจ้านิน เจ้านิน เจ้านิน เจ้านินเยอะมาก นี่เจ้าช่อน เจ้าช่อน เจ้าช่อน พ่อไอ้เจ้าช่อนมันทำไมถึงลายเหมือนงูกันนะ ไอ้ช่อนมันทำไมถึงลายเหมือนงู
ลายนะ
เหรอ
ธรรมชาติของมันก็ลายแหละ
เนี่ย เห็นไหมมันลายเหมือนงูเห็นไหม
พี่อยากเอาลงไปเอาพวกไม่แน่ใจมันมีหินไหม แต่พวกตักโกยให้มันเป็นร่องลึก อยากให้
ตรงนี้ไม่มี เนี่ยตรงเนี้ยไม่มีถ้ามีอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันเป็นแนวร่องลึกไปเนี่ย มันจะได้น้ำไม่ร้อน
ใช่ ยิ่ง อากาศยิ่งร้อนเงี้ยมันอยู่ยากเนาะ พ่ออันนี้มันเป็นปลาที่นั่นปะหรือเป็นใบไม้
ใบไม้ไป
ปะ แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่น้ำเพชรเด้อค่ะขอบคุณค่ะ